ຄືບໍ່ບອກບີບີໃຫ້ກຳລັງໃຈ
ມາ
ຈັກນາທີ
ຄືບໍ່ບອກບີບີໃຫ້ກຳລັງໃຈ ບອກ ແມ່ ບີບີໃຫ້ກຳລັงใจนี่แม่มิงเจาะสะบือ
ຕ້ອງ ໃຫ້ເດ້
เฮ้ย
เบิ่งผู้เบาผู้เบานะมิงคำว่าให้กำลังใจนี่หายไปเลย
เอาดี
มิงจ้องแต่
สิเจาะแล้วนี่
มือทุกมือ
เออ
เฮ้ยมันย่านเจ็บอ่ะ
เฮ้ยซิว
สิวก็เหี้ยแล้ว
อันเห็นอันเห็นคนอื่นย่านนี่มันมันยิ้มออกเลยบักอันนี้
ๆเออ
แต่เป็นคนพิลึกพิโลบ่แม่นหัวที่กูเซ้ยบัดนี้ อันตอนนั้นเห็นตอนผู้สาวงามนี่
สู้
ยิ้มนะเฮ็ดหน้าบูดหน้างอหน้าคือคนบ่พร้อมใช้ชีวิตมันบัดนี้ผู้อื่นเฮ็ดหน้าคนสิตาย
หมดกัดเถอะ
ถึกใจอีกเด้
มึงมันคือเจ็บเร็ว
ชิวชิว
เจาะแล้วเหรอ
คือไปคือไป
ตาย ตายแน่
เจ้าเรายังบ่ทันใส่อันนั้นเลย
เจ็บบ่
ช่วยด้วย โตกูฮอนหมดเลยอ่ะ
ตาย ดีแล้วที่มันบ่เลือกอันใดอันหนึ่งให้กู ซั้นกูคือสิเจ็บคือมึงแหละ
บัวไปเจ็บหลายเว้ย
บ่ต้องตอแหลกูรู้
ขาสั่นเลยอ่ะ
หมดซึม
ซึมหน่อยหนึ่ง
อืมสำนี้
มันหาเฮาบ่เฮาเสือมันจิอักเสบนี่
ปือ
เออ เดี๋ยวใส่ตามครับ
ต้องหาทำเด้ แม่งเห็นหน้าแดงเป็นคนตาบ่สั่น
ช่วยด้วย
มันบ่แม่นอันนั้นใดนี่เราไปต่อใดดึงออกมันเจ็บใด
มาหานี่บ่ซออันใดเฮ็ดก็ซออันหนึ่งเฮ็ดนี่ล่ะ
คนโหดเนาะ
เอาไปงัดเหล็กอยู่ปากนะหนูเว้าติดอืมเอามางัดแม่ นี่
เดี๋ยวเด้อล้างน้ำเกลือให้
งัดได้งัดไปเลย
สิวหมดกัด
ช่วยด้วยแสบสุด
งามเลยบัดนี้
อดทนนะเพื่อน กูบ่เจาะอืมเลือดออกเลย
แสบอ่ะ
ขาเสื้อ
กูเห็นกูเหลียวไปเห็นกล่องสี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าใดใจกูหายเป็นวูบเป็นวูบเลย
กูสิหายแล้วกูสิหายแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งนะบ่แตกดอกเขาเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งท่องไว้ในใจ
อยากเบิ่งกล่องบ่
บ่
เออ โคตรเท่เท่เท่
บางเทื่อเขาเปิดแอร์เองนะเห็นบ่
กูสิหายแล้ว
เท่ดี
เทก็เทซะ
โอเค โคตรเท่โคตรเฟี้ยว
บูลลี่กูเหรอ
เอาจัดไป
เห็นบ่เห็นบ่นี่
แล้วละ